Hello good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ ไม่เช้าแล้วบ่ายโมงแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> วันนี้วันอาทิตย์มาเที่ยวค่ะ พักผ่อน ตอนนี้อยู่โมชิโมชิดูเสื้อสวยไหม สวย วันนี้ปิดร้านค่ะ พักผ่อนค่ะ สภาพหน้าดูดิ ดูเสื้อน่ารักไหมหน้ามันง่วงมากอะ นี่เลโก้ รักไหม นี่ มีของเล่นหลายอย่างเลย สภาพหน้าโทรมมากไม่ได้แต่งตัวอะไรเลย เอออะไรเนี่ย กบเหลาเหรอ น่ารักไหม ว้าว น่ารักไหม Blue เหรอ Green มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ โมชิโมชิ น้ำหอมเหรอ อันนี้สปอร์ต แต่ไม่ชอบกินน้ำหอมอ่ะ นี่ อันนี้น่ารัก อะไรอ่ะ มันคือ what is this มันคืออะไรอ่ะ ใช้เพื่อความสนุก ไม่รู้คืออะไรอ่ะ ใช้เพื่อความสนุก อันนี้คืออะไรอ่ะ ดัมเบลเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ของสัตว์นี่หว่า ดูของสีชมพูสิ จึง อิสคิติ น่ารักไหม อะไรอ่ะ Body wash เจลล้างมือเหรอ เรามาดูตุ๊กตาดีกว่า สีทาเล็บ ดูไหม นี่ค่ะ สีทาเล็บ Extra อะไร Extra Shiny อ๋อ ชื่อยี่ห้อเหรอ ตายละ มันมีหลายสีจังเลย อันนี้ก็บรามไหม เขาเรียกอะไรอะ มาร์คโคนเหรอ มาดูตุ๊กตาดีกว่า อันนี้สีสีเหลือง สีฟ้า ชมพู มันเยอะมากเลยอะดูดิ อย่างเยอะ ตุ๊กตา มีหมูน่ารักอะ ตัวนี้ โอ้ยจระเข้น้อย น่ารักไหม ไม่น่ารัก อันนี้คืออะไร เฮ้ย แมว มีหมูด้วย อืม เอ๊ะ It's a pig ร้อยสามเก้าน่ารักไหม ไม่เหมาะกับหน้าเลย เป็ด นี่เราเหมาะกับตอนนี้สุดละ มียูนิคอร์นด้วยข้างบน นี่อันนี้ pig ดูยูนิคอร์นดิ ไม่ถึง ไม่เอาละ มียูนิคอร์นด้วย โอ้ยดูโซนสีชมพูสิ น่ารักไหม โซนสีชมพู จึ๊ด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  นี่นี่เริ่มสีเขียวแล้วไม่ใช่ชมพูละ นี่อยู่เมเจอร์นะ แม่เลือกเสื้อผ้าอยู่เนอะเนอะ Hi mom <laughs> วันนี้เราหยุด ปิดทางร้านแล้วก็ที่ทำงานก็หยุดเราก็เลยพักผ่อนมหาลัย ไม่ปกติก็จะทำอย่างนี้อยู่แล้ว ทุกวันอาทิตย์กับวันเสาร์ อืม ทุกวันอาทิตย์กับวันเสาร์จะพักผ่อน วันเสาร์ร้านก็เปิด แต่เปิดครึ่งวัน ทั้งคลินิกแล้วก็ แต่ว่าร้านน้ำก็เปิดอยู่ แต่ว่าอยู่ที่ว่าแม่จะปิดเมื่อไหร่ เขาเรียกว่ายังไงเดีย ก็คือวันเสาร์แล้วแต่ว่าจะปิดกี่โมง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายสองประมาณนั้น แล้วก็ที่ทำงานปอก็จะหยุดตอนเที่ยงเข้าแปดโมงเช้า ลูกกระเป๋าที่น่ารักไหม น่ารัก This is อะไรอ่ะ A กระเป๋า แบก A มีมีอักษรอื่นด้วยนะ มี S Feel good น่ารักไหม Feel good เสื้อ เก็บไม้แขวนเสื้อให้เขา นี่น่ารักไหม น่ารัก เยอะ ของเยอะ เดี๋ยวไปดูแม่ก่อนแม่หายไปละ หายจากวงโคจรไปเลย หูอื้อข้างนึง อื้อน่ารัก ตก น่ารักไหม น่ารัก อุ้ยมันมีอวกาศ อ่า เขาเรียกอะไรอะ Space ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร นักท่องอวกาศปะ ไม่รู้ มันชื่ออะไร อันนี้มันเป็นถุงใส่น้ำร้อน น่ารัก สายช้อปปิ้ง ตอนนี้มาเที่ยว เห็นไหม เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ อืม ตอนนี้ทำตัวว่างๆหน่อย มีชั้นบนด้วยแต่ยังไม่ได้ขึ้นไป แต่ว่า น่าจะมาเดินเล่นเฉยๆพักผ่อน พาแม่พักผ่อน มีจริง <laughs> แม่ชวนมานั่นเนี่ย มาดูวิวดีกว่า เออ ไม่ได้ทำก็เป็น Ultra Wide มีสนามเด็กเล่นด้วย แอค แอค แอคอะไร Active C ของเล่น นี่เมื่อกี้เดินร้านนี้ เมื่อกี้กันเดินร้านนี้ สายเดี่ยวเที่ยวคนเดียวไปเลยจ้า อุ้ยแม่ตก ทุกคนอยากกินพิซซ่า นี่ดูโปรดี บุฟเฟ่หนึ่งชั่วโมง ครึ่ง ในราคาสี่ร้อยมีมีมันมีหลายราคา มีสี่ร้อยห้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็สองร้อยเก้าสิบเก้า ทุกวันพุธกับวันพฤหัสอุ้ยน่ากินอ่ะ แม่จะมากินเปล่าวะ แกดีวะ ได้แล้วใช่ไหมไปไหนอีกเปล่าหรือว่ากลับบ้านเลย
คุณก็เอาอะไรไม่อะไรเนี้ยคือคือคือเรื่องโมเกิดอะไร
ฮึ พาแม่มาช้อปปิ้งแล้วก็กลับไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะไม่อยากกินอะไร เฮ้ยเดี๋ยวไปซื้อไอติมดีกว่า เดี๋ยวบอกไปซื้อไอติมแป๊บหนึ่ง
แล้วทีเนี้ยมันเดิน ไม่ยังยังแต่ว่าถ้าเกิดมีอ่ะ ให้ให้คิดว่าเป็นกรณีนี้แน่เพราะว่า
กินอะไรดีกว่า สักครู่นะครับขอดูก่อน กินอะไรดี
แต่ทีนี้แป้งไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหน
เอาอันนี้ครับเอาอันที่ อันที่เก้าโคนดิฟสามบอ หนึ่งอันครับ เดี๋ยวจ่ายเงินสดก็ได้ครับ อ่าปั่นครับ ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ สั่งเดลิคลีนค่ะ เอาแม่หายแล้ว สงสัยแม่ไปดูเสื้อผ้าอีกแล้วมั้ง สั่งไอติมละเดี๋ยวก็ว่าจะกลับบ้านละไปพักผ่อนดีกว่า อ๋อ ขอบคุณครับ ได้แล้ว ไม่รู้แม่ไปไหนอีกโอเคกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย กินเดลิคลีนค่ะ